That's why we are sick. That's why we are sick.
สวัสดีค่ะ ชื่อthitika thadsri นะคะ ชื่อเล่นชื่อเล็กค่ะ ค่ะวันนี้ก็ได้ถือโอกาสนะคะ มาแนะนำช่องของตัวเองนะคะ ช่อง YouTube ค่ะ ชื่อว่าช่องthitika thadsri ค่ะ ก็คือตอนแรกอ่ะ เราก็คุยกับครอบครัวนะคะ ก็คือเราอยากทำช่อง YouTube นะคะ อยากทำมานานแล้ว แต่ทีเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย ทำยังไงดี เริ่มจากตรงไหน คือเมื่อก่อนเราก็ก็คิดถึงแบบว่า เฮ้ย แล้วแล้วมันจะมีคน subscribe หรอ ใช่ไหม เออ แล้วถ้าไม่มีคน subscribe ไม่มีคนมาดูแล้วเราทำไปทำไม เออ เราก็คิดแบบนี้เนาะ สมัยแบบวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาสักพักหนึ่ง เราก็เริ่มคิดได้ว่า เฮ้ย เรา เราอยากทำแบบไลฟ์สไตล์ชีวิตเราเนี่ย ที่เราใช้ชีวิตเนี่ย เอาไว้ดูตอนแก่ เอาไว้ให้ลูกเราดู ให้หลานเราดูอย่างเงี้ย เออ เราก็ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องแบบไปโฟกัสตรงที่ว่าใครจะมาติดตามหรือไม่ติดตาม เราก็เลยตัดปัญหาเรื่องนี้ออกไป ตัดความคิดตรงนี้ออกไป พอเราตัดไปได้แล้ว เรา งั้นเราก็เริ่มทำกันดีกว่า ก็คุยกันเมื่อปีที่แล้ว พอจะเริ่มทำปุ๊บ อ่า โควิดก็เข้ามาเนาะ พอโควิดเข้ามาเราก็ไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย เราก็เลยไม่ได้ทำอะไรสักที มันก็เลยไม่ได้เริ่มต้นสักทีกับ กับช่องนี้ เราก็เลยแบบนั่งกินอยู่ เฮ้ย เราทำคอนเทนต์นี่ไหม รีวิวของเว้ย รีวิวยังไง ก็รีวิวเป็นคลิปนี่แหละ แล้วของที่ไหนมารีวิว มีผู้เอาผู้สนับสนุนที่ไหนมารีวิว ไม่ไม่ เราเอาของที่เราสั่งเนี่ย สั่งจากอินเทอร์เน็ตเนี่ย สั่งจาก Facebook Instagram ช่องทางออนไลน์เนี่ย สั่งจากพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นเพื่อนเราเนี่ย เพราะว่าเราเรากินอยู่แล้ว เราใช้อยู่แล้วอย่างเงี้ย เราก็มารีวิวให้เขาฟรีๆเลย เผื่อเขาจะเอาคลิปเราอะไปใช้ต่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเหมือนให้เขาได้ใช้อะเราแล้วเราคิดอย่างเงี้ยเรารู้สึกดีเว้ย พอเรารู้สึกดีเราเราเรายิ่งอยากทำ พอเรายิ่งอยากทำแล้วเราก็คุยกันว่าทำไม่ทำทำไม่ทำตกลงที่โต๊ะกินข้าวอะตกลงวันนั้นทำทำปุ๊บอีกวันหนึ่งสั่งซื้อใหม่ รายการที่เราจะเริ่มทำกันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการรีวิวสินค้าที่เราสั่งจากเพื่อนเรามาโดยที่เราสั่งมากินเอง แล้วก็รายการนี้เราตั้งชื่อว่าไหนไหนเอามาลองซิ ไหนเอามาลองซิ เออ ไหนเอามาลองซิ ไหนเอามาลองซิ ก็ก็จะประมาณเนี้ยค่ะ ก็ทำเป็นคลิปแบบเราก็จะปล่อยคลิปแบบทุกๆอาทิตย์อย่างเงี้ย ก็จะรีวิวรีวิวไปเรื่อยๆ แต่เราก็จะทำในโซนของที่มันเป็นครอบครัวเป็น Family เราเก็บไว้ดูด้วย สุดท้ายนี้นะคะก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ ช่องthitika thadsriกับรายการแรกของเรานะคะ พูดแบบ เอ็ม ซี นิดนึงนะคะ ค่ะกับรายการแรกของเรานะคะ ไหนไหนเอามาลองซิ กับ อี พี แรกนะคะ ไปดูกันนะคะว่าเราจะรีวิวอะไรนะคะใน อี พี แรกค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย